เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันเป็นตัวแทนในการนำเสนอโครงงานพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพ ประเภท โครงงานการพัฒนาและการประดิษฐ์ เรื่อง การพัฒนาทักษะการจำท่ารำเพลงแม่บทใหญ่ ด้วยนวัตกรรมไทยแดนซ์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยละคร วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ เพลงแม่บทใหญ่เป็นเพลงที่บรรจุอยู่ในหลักสูตรนาฏดุริยางคศิลป์สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยละคร ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ฝึกหัดท่ารำเบื้องต้น มีท่ารำทั้งหมด 64 ท่า ซึ่งแต่ละท่าก็จะมีชื่อเรียกและสื่อความหมายที่แตกต่างกันออกไป คณะผู้จัดทำได้ทำการสำรวจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยละคร วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี พบว่านักเรียนมีปัญหาในการจำท่ารำเพลงแม่บทใหญ่ คิดเป็นร้อยละ 60 ซึ่งเป็นเพลงที่มีปัญหามากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 จากเพลงในหลักสูตรทั้งหมด เนื่องจากเพลงแม่บทใหญ่เป็นเพลงที่มีบทร้องที่ยาว และมีท่ารำเป็นจำนวนมาก เป็นสาเหตุให้นักเรียนไม่สามารถจำท่ารำได้ หรืออาจจำสลับกันได้ คณะผู้จัดทำจึงได้ศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหา และวิเคราะห์สาเหตุของปัญหานำมาสู่การริเริ่มสร้างสรรค์ นวัตกรรม ที่มีชื่อว่าไทยแดนซ์
วัตถุประสงค์ของโครงงานมีดังนี้ 1. เพื่อสำรวจและวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น ในการรำเพลงแม่บทใหญ่ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยละคร วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี 2. เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาทักษะการจำท่ารำเพลงแม่บทใหญ่ ด้วยนวัตกรรมไทยแดนซ์ และ 3. เพื่อศึกษาผลของการพัฒนาทักษะการจำท่ารำเพลงแม่บทใหญ่ ด้วยนวัตกรรมไทยแดนซ์
วิธีการดำเนินงานนะคะ คณะผู้จัดทำได้ดำเนินงานตามขั้นตอน CDASP Model ได้แก่ขั้นตอน C Collect and Critical Thinking คือการรวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล คณะผู้จัดทำได้สำรวจปัญหาในการเรียนรายวิชานาฏศิลป์ไทยละคร ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี พบว่านักเรียนมีปัญหาในการรำเพลงแม่บทใหญ่ คิดเป็น60%คณะผู้จัดทำจึงระดมความคิด วิเคราะห์ข้อมูล หาแนวทางการแก้ไขปัญหา และพัฒนาทักษะการจำท่ารำเพลงแม่บทใหญ่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอน D Design and Develop การออกแบบและพัฒนาภายในกลุ่ม คณะผู้จัดทำได้ดำเนินการประชุมกันภายในกลุ่ม เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น จึงระดมความคิดออกแบบนวัตกรรมนี้ขึ้นมา โดยคำนึงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากแบบสำรวจ คณะผู้จัดทำตั้งชื่อผลงานชิ้นนี้ว่า นวัตกรรมไทยแดนซ์ มีการออกแบบนวัตกรรม โดยนำภาพท่ารำและบทร้องเพลงแม่บทใหญ่ บรรจุอยู่ในนวัตกรรม เพื่อให้ผู้เล่นได้ทายท่ารำและชื่อท่ารำตามรูปภาพที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ หลังจากเล่นนวัตกรรมจบแล้ว จะมีการแสดงผลคะแนน คณะผู้จัดทำได้นำนวัตกรรมเสนอต่อครูที่ปรึกษา เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะ นำข้อเสนอแนะมาพัฒนารูปแบบนวัตกรรม เพื่อให้ตรงตามจุดประสงค์มากยิ่งขึ้น
ขั้นตอน A Act and Assess ลงมือปฏิบัติและประเมินระหว่างกลุ่ม คณะผู้จัดทำดำเนินการสร้างนวัตกรรมไทยแดนซ์ด้วยเว็บไซต์ Thunkable ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมล เพื่อเข้าสู่ระบบ จากนั้นกดที่ Create New App เพื่อสร้างหน้าต่างออกแบบนวัตกรรม ตั้งชื่อโปรเจกต์ กดเลือกขอบเขตของนวัตกรรม จากนั้นกด Create เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างนวัตกรรม นำนวัตกรรมให้เพื่อนต่างกลุ่มได้ทดลองใช้ และประเมินชิ้นงาน
ขั้นตอน S Show and Share การนำเสนอผลงานและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกลุ่ม คณะผู้จัดทำได้นำนวัตกรรมเสนอแก่ครูประจำวิชา ครูที่ปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญ ให้เห็นรูปแบบของการทำงานของนวัตกรรม โดยเริ่มจากการสแกน QR Code ของนวัตกรรม จากนั้นจะเข้าสู่หน้าแรกของนวัตกรรม คลิกคำว่าเข้าเกม หน้าจอจะเปลี่ยนเป็น 2 โหมด คือโหมดละครพระและละครนาง ให้ผู้เล่นเลือก จากนั้นจะขึ้นเป็นบททั้งหมด 9 บท ให้ผู้เล่นได้เลือก หน้านวัตกรรมจะขึ้นรูปท่ารำให้ผู้เล่นทายว่าท่ารำนี้มีชื่อว่าอะไร โดยจะมีทั้งหมด 3 ตัวเลือก หากทายถูกจะได้ 1 คะแนน หากทายผิดจะไม่ได้คะแนน
ขั้นตอน P Put and Pound ปรับปรุงและชื่นชม คณะผู้จัดทำนำข้อเสนอแนะจากครูประจำวิชา ครูที่ปรึกษา และผู้เชี่ยวชาญ มาปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาด เพื่อให้นวัตกรรมมีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นนำนวัตกรรมที่เสร็จสมบูรณ์นำไปใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เพื่อพัฒนาทักษะการจำท่ารำเพลงแม่บทใหญ่ หลังการใช้นวัตกรรมไทยแดนซ์ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ 1. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยละคร มีทักษะการรำเพลงแม่บทใหญ่ได้อย่างถูกต้องตามแบบแผน และยังสามารถจำท่ารำเพลงแม่บทใหญ่ได้แม่นยำ อีกทั้งนักเรียนยังหันมาสนใจการเรียนด้านนาฏศิลป์ไทยมากขึ้น เนื่องจากมีนวัตกรรมไทยแดนซ์ ที่ทันสมัยสอดคล้องกับยุคสมัยปัจจุบันค่ะ
ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ คณะผู้จัดทำสร้างสรรค์นวัตกรรมนี้ขึ้นมา ภายใต้แนวคิดเกมถามตอบ เพื่อเป็นการทบทวนความจำท่ารำเพลงแม่บทใหญ่ โดยการเล่นนวัตกรรมไทยแดนนั้น เป็นการอำนวยความสะดวก แทนการเปิดสมุดบันทึกท่ารำหรือเปิดคลิปวิดีโอท่ารำซึ่งเหมาะสมกับยุคสมัยในปัจจุบันมากๆค่ะ
การนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า หากนักเรียนลืมท่ารำหรือจำท่ารำสลับคำร้อง จำเป็นต้องทบทวนท่ารำแบบฉุกเฉิน นวัตกรรมไทยแดนซ์สามารถใช้ทบทวนท่ารำได้ด้วยตนเอง และยังช่วยให้เกิดการพัฒนาการจำท่ารำอีกด้วย
องค์ประกอบของนวัตกรรมนะคะ มีด้วยกัน 3 โหมด ได้แก่ เข้าเกม เนื้อหา และคณะผู้จัดทำ
เมื่อคลิกโหมดเข้าเกม ผู้เล่นจะสามารถเลือกเล่นได้ 2 โหมด ได้แก่ โหมดละครพระ และโหมดละครนาง และยังแบ่งออกเป็นอีก 9 บทให้ผู้เล่นได้เลือกเล่น วิธีการเล่นคือ ให้ผู้เล่นกดเลือกคำตอบที่คิดว่าตรงกับภาพที่ปรากฏมากที่สุด เมื่อผู้เล่นเล่นเกมครบทุกข้อแล้ว นวัตกรรมจะนำผู้เล่นไปสู่หน้าแสดงผลคะแนน ซึ่งมีเกณฑ์การประเมิน หากผู้เล่นทำคะแนนได้สูงกว่า80%ผู้เล่นจะผ่านการประเมิน หากผู้เล่นทำคะแนนต่ำกว่า80%ผู้เล่นจะไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน และผู้เล่นสามารถดูเฉลยเพื่อทบทวนความรู้ได้อีกด้วย
หน้าเนื้อหานะคะ จะมีประวัติเพลงแม่บทใหญ่ เนื้อเพลงแม่บทใหญ่ และยังมีลิงก์เพลงเพื่อให้ผู้เล่นได้รับฟังกันอีกด้วยค่ะ
หน้าคณะผู้จัดทำนะคะ จะมีรูปคณะผู้จัดทำ รูปครูประจำวิชา ครูที่ปรึกษา และลายนามผู้เชี่ยวชาญค่ะ
จากผลการประเมินค่าดัชนีความสอดคล้องของนวัตกรรมไทยแดนซ์มีผู้เชี่ยวชาญรับรองถึง 5 ท่าน นวัตกรรมไทยแดนซ์จากการประเมินในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก เมื่อพิจารณาตามค่าดัชนีความสอดคล้อง IOC เท่ากับ 0.90 ซึ่งเป็นค่าที่สามารถนำนวัตกรรมมาใช้งานได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับนวัตกรรมของพวกเรา สุดยอดไปเลยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย